สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของเราพัฒนา แนวทางจะเป็นของหลวงพี่แขกนะคะ ของหลวงพี่แขกเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะ เรามาติดตามชมว่างวดนี้หลวงพี่แขกจะให้ตัวไหนยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาดามเอาธูปอันเก่ามาให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าจำได้ไหมคะ ที่มาดามจุดวันที่รัฐบาลลาวออกเนาะ398 เข้าไปเต็มๆที่ 38เนาะเพราะว่า3แตกเครื่องพ่อแม่พี่น้องแตกคักแตกเนี่ยแตกอีหลีแตก3ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะรัฐบาลไทยออก37แต่ลาวออกเต็มๆ38เนาะอ่ะดีใจกับคนที่ได้เราไปดูตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของหลวงพี่แขกนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใด FC ทางวังน้อยเป็นจังใดน้อยังติดตามกันบ่น้อคือบ่เห็นคอมเมนต์มาน้อทางวังน้อยเนาะหมานบ่น้อหมานบ่น้อสำหรับ FC ของหลวงพี่แขกนะคะคอมเมนต์มาเนี่ยถ้าผู้ใดได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าของหลวงพี่แขกถือว่าเดินดีมากนะ ถือว่าเดินดีมากนะ ยังไงก็กราบขอบคุณหลวงพี่แขกด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เพราะว่าของหลวงพี่แขกเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เข้าไป8กับ6ทั้งบนและล่างเนาะ3เด้ง3เด้งนะคะ มีใครได้ใครตามของหลวงพี่แขกไหมเนาะคอมเมนต์มาในเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์มาในเด้อค่ะ มีไผใดบ่เนาะให้เป็นกำลังใจกับหลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าของหลวงพี่แขกถือว่าเดินดีนะงวดนี้ก็ตัวรูดนะคะ สังเกตตัวรูดเพิ่นได้ค่ะมาบนล่างตลอดเนาะค่ะเนาะ2ตัวมาตัวมาบนล่างตลอดนะงวดนี้หลุดเนาะ อ้าวหลุด2งวดติดบ่ หลุด2งวดติดนะคะตัวรูดนะ แล้วก็ของเพิ่นเข้างวดใดเองเฮ้อที่ว่าแตก ทั้ง3ตัวโอ้เดือนที่แล้วเด้เนาะ เดือนนี้เพิ่งจะ เข้าไปเนาะจับคู่โอเคโอเคค่ะแต่ตัวรูด ยังถือว่าเดินดีอยู่เนาะ เดือนนี้ทั้งเดือนเพิ่งจะ มันมี6งวดเนาะค่ะเนาะ ยังเพิ่งจะครึ่งเดือนเนาะ2อาทิตย์ได้ไปแล้ว6งวดนะคะเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็ตัวรูดเข้าไป 2-3 งวดอยู่เนาะเอาถ้าใครเป็นแฟนคลับใจถึงวันนี้ เรามายังดูเนาะว่าของหลวงพี่แขกจะเข้าจะปังไหม จะเดินต่อหรือจะพอแค่นี้เนาะขอให้ไปอีกเด้อหลวงพี่แขกเนาะ ขอให้เข้าขอให้ปังนะคะเพราะว่าทั้งตัว วิ่งตัวรูดมาด้วยกัน มาทั้งบนและล่างจับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นคือของ เซียนเซียนที่มาดามลงคลิปไป เพราะว่ามาดามลงไปให้แล้วจะมีซองสุวรรณ แล้วก็เซียนหนุ่มแล้วก็ FC รามอินทราเนาะค่ะ มีใครได้เข้าไปติดตามชมหรือยัง ของเพิ่นจะคือกันบ่ค่ะ งวดนี้หลวงพี่แขกให้มา2ตัว6หางนะ2ตัว6หางอ่ะเรามาติดตามชมว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับของหลวงพี่แขก จะตามบ่ ถ้าจะตามเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ตามไปดูเนาะค่ะเนาะว่าจะถึงสปป.ลาวไหม หลวงพี่แขกให้มา รูดลาวพัฒนาในงวดวันที่18วันพุธที่จะถึงนะคะ รูดบนล่าง7กับ6 2ตัว6หาง73 70 7 6 7เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมไปกลับเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ เอาวันนี้เพิ่นคือบ่เน้นมาให้มาดาม หรือว่ามาดามเฮ็ดของเพิ่นผิดบ่ฮึ เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องเช็คให้ก่อนเด้อค่ะ เช็คให้ก่อนนะคะ เพิ่นคือเน้นแต่3ตัวเพิ่นคือบ่เน้น2ตัวพ่อแม่พี่น้อง เอาเพิ่นบ่เน้นอีหลีตัวล่ะค่ะ เพิ่นบ่เน้นเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้มาจังซี่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นบ่ได้เน้น2ตัวเนาะแสดงว่าเน้นทุกหางเด้อพ่อแม่พี่น้อง แสดงว่าเน้นทุกหางนะคะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแน่เพื่อนให้มาอีหลีพ่อแม่พี่น้องว่า เพิ่นเน้นแต่3ตัวค่ะ2ตัวไม่เน้นเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไป ชอบตัวไหนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะแล้วก็ของคนสารคามก็ให้มาแล้วนะคะของคนสารคาม ของคนสารคามให้มาแล้วยังไม่ได้ลงให้เหมือนกันเนาะค่ะ เพราะว่าหลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข่าค่ะเข่าแน่เข่าหลายคนรัฐบาลลาวเนาะของคนสารคามก็เข้าไป38ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับรอติดตามชม แล้วก็ของเลขลับนางฟ้าก็ยังไม่ได้ลงให้เนาะค่ะเนาะ ของเลขลับนางฟ้าก็ยังไม่ได้ลงให้ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ83เข้าตัวกลับแต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านเพราะว่าเข้าไป ตัวเน้นตัวเจาะ รอติดตามชมเด้อค่ะ ยังไม่ได้ลงให้เนาะค่ะเนาะสำหรับแฟนคลับของเลขลับนางฟ้าแล้วก็ เลขล็อกจิกก็เหมือนกันเนาะค่ะยังไม่ได้ลงนะเพราะว่า ล็อกจิกบอกว่ายังทำงานอยู่ยังไม่มีเวลาคำนวณเนาะเพราะว่าลูกไม่สบายด้วย ก็เลยยังไม่มีเวลาคำนวณแต่พรุ่งนี้ได้แน่นอน พรุ่งนี้ได้แน่นอนถ้าใครเป็นแฟนคลับล็อกจิกรอติดตามชม เพราะว่าคืนนี้เขาบอกเขาจะคำนวณและจะส่งให้เนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้ได้ลงให้แน่นอนเพราะว่าของล็อกจิกนี่ เข้าไปกี่งวดแล้วงวดที่ผ่านมา1งวดเนาะนี่1งวดนะคะเดือนนี้ทั้งเดือนเข้าไปกี่งวด6เดือนโอ้6ครั้งเนาะโอ้ยของเพื่อนเดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของเขาเดินดีนะ เดือนนี้หลุด เอ้า เดือนนี้หลุดไป ยังไม่หลุดเนาะวันที่2เดือน9ยังไม่หลุดค่ะตัวรูดมา แล้วก็วันที่4มาที่5แล้วก็วันที่6มา46ตรงๆเข้าทั้งอุบลหรือว่าอุดรเนาะ แล้วก็ตัวรูด วันที่9ตัวรูด แล้วก็มาจับคู่เข้าไปอีกเอ้า จริงแห้งแถบพ่อแม่พี่น้อง จับคู่เข้าไป606อีกเนาะ ถือว่าของเพื่อนเดือนดีพ่อแม่พี่น้องรอติดตามชมนะคะถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มกับ ซองสุวรรณลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะเข้าไปติดตามชมได้แล้วก็ของ FC รามอินทรานะคะ เข้าไปติดตามชมได้สำหรับแฟนคลับของ FC รามอินทรา แล้วก็ของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ถ้ายังไม่ได้ติดตามชมเข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่เด้อค่ะในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาแคปหน้าจอไปละพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอาเรามาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะของ หลวงพี่แขก หลวงพี่แขกให้มารูดลาวพัฒนา7กับ6 2ตัว6หาง73 70 67 62 64 24 3ตัว0 6 7 3 6 7 2 6 7โอ้ลงท้ายแต่6 7เด้อพ่อแม่พี่น้อง เน้นไปเลยค่ะเนาะ เพราะว่ามาดามบอกให้ดูแล้วเนาะว่าไม่ได้เน้นมาเนาะแต่ลงท้ายด้วย6 7ทั้งนั้นนะคะ อาจจะเป็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือวิจัยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ